สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะได้ไปเรียนรู้วิธีการในการแสดงรูปภาพบน Google Sheet ซึ่งรูปภาพนั้นนะคะ ดิฉันได้ให้เขาอัปโหลดผ่าน Google Form พออัพผ่าน Google Form มาปุ๊บเนี่ย โดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นรูปลิงก์แบบนี้ มันจะแสดงในรูปแบบลิงก์นะคะ มันไม่ได้แสดงเป็นรูปภาพ ซึ่งรู้สึกว่ามันดูยาก ก็เลยอยากจะให้มันแสดงในรูปแบบของรูปภาพไปหาวิธีมาใช้ได้ผลเอามาบันทึกไว้แล้วก็แชร์บน YouTube กันนะคะ มาดูนะคะว่าวิธีการที่ดิฉันจะให้รูปภาพมันแสดงผลใน Google Sheet ทำยังไงนะ เอาละดิฉันจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาใหม่อีกคอลัมน์หนึ่ง insert right column ค่ะ จะให้รูปภาพมาแสดงที่คอลัมน์ M นะคะ ก็ข้อสอบเขาเนี่ย อันนี้เป็นข้อสอบนะคะ มีตั้งแต่แถวที่ 2 เนาะ เราจะให้มันแสดงรูปภาพตัวแรกมันอยู่ที่นี่ เอาสร้างจากนี้เลยก็ได้ แล้วก็ลากไปเอา ดิฉันจะให้รูปภาพมาแสดงที่คอลัมน์ M ค่ะ โอเค ไปเอาสูตรมาค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นการแสดงรูปภาพโดยใช้คำสั่ง text join ทำไมต้องใช้ text join เพราะว่า URL ของรูปภาพที่จะแสดงมันจะต้องเป็น direct image เป็นลิงก์โดยตรงที่จะแสดงผลนั้นๆนะคะ ซึ่ง copy มาก่อนค่ะ ซึ่งลิงก์ที่โชว์บน Google Sheet เนี่ยมันไม่ใช่ direct link นะคะ จะให้มันโชว์เป็น direct link เราก็ต้องมาแปลงให้มันเป็น direct link ลิงก์ที่สามารถโชว์ได้แบบตรงๆก่อนนะ ซึ่งมันก็มีสูตรของมัน อันนี้ค่ะ สูตรที่ได้มานะคะ จะเป็น image ให้แสดงผล แสดงผลอะไร แสดงผลจากตัวนี้ค่ะ จากการเชื่อมระหว่างตรงเนี้ยเป็นลิงก์ตัวแรกที่จะให้แสดงผลเป็น direct link นะคะ เสร็จแล้วพอมันเท่ากับปุ๊บ direct link มันจะมีตัวเลขข้างหลังต่อ คือตัวเนี้ย นี่ตัวเลขข้างหลังตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็น ID นะคะ เพราะฉะนั้นลิงก์ตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าให้ image ตรงนี้เท่ากับเดี๋ยว ไปลากขึ้นมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ให้แสดงรูปภาพที่มาจาก URL ตัวนี้ แล้วก็ไปเชื่อมกับ ในคอลัมน์ L ที่ตัดตัวอักษรข้างหน้าตัวนี้ไป 33 ตัว ก็คือตัดตรงนี้ออก มาเชื่อมกับตรงนี้ค่ะ ข้อความตรงนี้ของแต่ละคอลัมน์นะคะ <laughs> เข้าใจไหมเอ่ย <laughs> ตัดตรงนี้ URL ไป 33 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็มาเชื่อมกับตัวนี้ ให้มันเลือกเอาเฉพาะคำตรงนี้ เพื่อให้มันแสดงผลนะคะ ตรงเลข 33 นี้นะ แล้วก็หมายเลข1ก็คือให้แสดงรูปภาพแบบพอดีเป๊ะเลย เป็น fit to column นะคะ เป็นหมายเลข1นะคะ ลองดูนะ ตัวนี้มันไม่มี URL เนาะ มันก็จะไม่แสดงผล ดิฉันจะลากลงไปเลยค่ะ ลากลงไปหาตรงที่มี URL โอเค ครบละ ขึ้นไปดูซิ มันแสดงผลให้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อ้าว ไปไหน สุดไปไหน สุดไม่แสดงผล อ๋อ ตรงนี้เราต้องแก้ก่อนนะ ตรงนี้ L3 L4 L5 ตรงนี้ต้องเป็น L2 ค่ะ จากคอลัมน์ L2 ตรงนี้เป็น L2 เนาะ ลากลงมาตรงนี้ก็จะเป็น L3 L4 L5 L6 มาจนถึงนี้ เดี๋ยวลองดูนะคะ เห็นไหม ถ้า L ตรงคอลัมน์ตรงมันก็จะแสดงผลให้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น L6 เห็นไหมคะ ตรงช่อง L6 นะ URL ตรงแล้วนะ มันก็จะแสดงผลรูปภาพให้ แค่นี้เองค่ะ นะ L7 ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น L11 เห็นไหมคะ บริเวณที่มี URL เพื่อที่ มี URL ของรูปภาพมันก็แสดงผลเป็นรูปภาพใน Google Sheet ให้แล้วล่ะ นะ ง่ายๆค่ะสำหรับของใครนะคะที่มันไม่โชว์รูปภาพนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า รูปภาพนั้นเราไม่ได้ตั้งค่าการแชร์นะคะ คุณสามารถไปตั้งค่าการแชร์ได้นะ ลองดู เราก็มาตั้งค่าการแชร์ที่นี่ได้ สมมุติว่ารูปนี้มันไม่แชร์เราสามารถไปตั้งค่าได้นะคะ มา organize ตั้งค่าทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้ค่ะ มาที่โฟลเดอร์เก็บไฟล์นะคะ เสร็จแล้วก็ แชร์ค่ะ แชร์ทั้งโฟลเดอร์เลย กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น anyone with the link นะคะ ให้สามารถดูได้ แล้วก็ done อันนี้หมายถึงว่าแชร์ทั้งโฟลเดอร์เลยนะคะ ถ้าเป็นไฟล์เฉพาะก็ มาตั้งค่าแชร์แบบนี้ ให้แชร์ได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ get the link ก็คือให้ทุกคนใช้ลิงก์นี้ได้เป็นเปิดสาธารณะนะคะสำหรับใครที่รูปภาพไม่แสดงผลนะคะ ค่ะ ก็นี่เป็นวิธีง่ายๆในการแสดงผลรูปภาพใน Google Sheet ค่ะ ใครกำลังตามหาวิธีดูนะคะ แบบนี้เอาง่ายๆ พอเข้าใจกันอันนี้ไม่แสดงผลใช่ไหม ไม่ยากเราก็ลากมาเลยค่ะ เดี๋ยว ปึ๊บ นี่เนี่ย ลากมาให้สุดเลย โอเค ขึ้นไปดูซิ เนี่ย แสดงผลละ เรียบร้อย ไม่มีตัวไหนที่ไม่แสดงผล ง่ายๆค่ะ วันนี้เอามาร่วมแชร์บน YouTube นะคะ ใครกำลังตามหาวิธีมาลองใช้วิธีนี้กันดู ถ้าใครติดปัญหาไม่ได้ตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งสูตรไว้ด้านล่างไว้ให้นะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ